ก็ เนื่องจากว่าภาษาบาลีเนี่ย ไม่ใช่ภาษาเราแต่ขณะนี้เรากำลังจะพยายามว่าจะ ทำอย่างไรให้เป็นภาษาบาลีที่เป็นภาษาที่น่าสนใจ พูดในเบื้องต้นพื้นๆก่อนภาษาบาลีเนี่ย นักศึกษาในประเทศไทยหรือนักเรียนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาในด้านอักษรศาสตร์ เพราะภาษาบาลีสันสกฤตเหล่านี้เป็นต้นเป็นรากฐานของที่ผสมอยู่ในภาษาไทยเยอะแยะไปหมดเลย แม้แต่ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยนะเราก็จะเขียนภาษาบาลีถวายพระพรพระองค์ท่าน โดยใช้คำว่าทีคายุโกโหตุมหาราชาอันนี้คือภาษาบาลี นะภาษาบาลีคือใช้อยู่ในสังคมไทย เพราะฉะนั้นผู้สนใจในด้านอักษรศาสตร์หรือสายภาษาศาสตร์เนี่ยก็ควรที่จะ ศึกษา ภาษาบาลีและทำยังไงให้น่าสนใจก็ใช้เทคโนโลยีได้ในปัจจุบัน สมัยก่อนนี้ศึกษาโดย textbook นะครูไปสอนก็สอนก็ไปตามที่หนังสือเขาเขียนไว้ ปัจจุบันนี้เราสามารถใช้นวัตกรรมใหม่ในการศึกษาผ่านออนไลน์บ้าง โดยมีแอนิเมชันเข้าเสริมบ้างอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ ในทัศนะของตัวเองเนี่ยภาษาบาลี เป็นภาษาที่เมื่อเราศึกษาได้ถ่องแท้แล้วเนี่ยจะเป็นเครื่องมือ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการศึกษาภาษาอังกฤษได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ศึกษาภาษาบาลีมาอย่างชัดเจนอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเมื่อไปศึกษาภาษาอังกฤษนี่ก็จะง่ายขึ้นนะซึ่งก็กล่าวไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นภาษาบาลีมีแทรกอยู่ในทุกส่วนของ สังคมไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เราหันมา ศึกษาภาษาบาลีกัน แล้ววิธีการทำให้ง่ายนี่ก็ขึ้นอยู่หลายองค์ประกอบหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของคุณครูสอนนะครูสอนนี่ก็มีส่วนสำคัญว่าต้องมีความรู้ในความเข้าใจรอบด้าน สามารถเทียบอุปมาอุปไมยและก็สามารถเทียบเคียงโดยเฉพาะควรจะมีพื้นฐานในด้านของภาษาศาสตร์อยู่บ้างถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยเชื่อแน่เหลือเกินว่า จะเรียกความสนใจของเขาได้อีกเยอะถ้าพูดถึงในแง่ประโยชน์ก็ดังที่กล่าวแล้วว่า ภ นักเรียนระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยสามารถเลือกนะคือม.1 หรือม.6 เนี่ยนะขั้นพื้นฐานเนี่ย ตั้งแต่ป.1 การศึกษาขั้นพื้นฐาน12 ปีก็แล้วกันนะตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ป.1 เป็นต้นมาเนี่ย ถ้าเราได้ศึกษาบาลีมาแต่ต้น ก็จะเป็นช่องทางให้เราตัดสินใจในการเลือก ในเรียนโดยเฉพาะด้านสายศิลป์ได้ภาษาศาสตร์เนี่ยก็ภาษาบาลีก็ช่วยได้เยอะกระทรวงศึกษาธิการก็บรรจุ เป็นหนึ่งในภาษาต่างประเทศที่นักเรียนสามารถเลือกได้ในการสอบ GAT PAT หรือ A-NET หรือ O-NET เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในตรงนี้เนี่ยพระภิกษุ โดยเฉพาะในวงการพระพุทธศาสนา ก็สามารถไปเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วไปได้ในการศึกษาภาษาบาลี และนักเรียนที่จะศึกษาภาษาบาลีที่จะเลือกภาษาต่างประเทศในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็สามารถเลือกภาษาบาลีได้เพราะภาษาบาลีนี้เป็นภาษาที่ อยู่กับเรามาเรามีความคุ้นเคยเราใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะโดยที่เราไม่รู้ตัวมาตั้งแต่เราแต่เกิด ไปวัดกับย่ากับยาย เราก็สวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาก็ภาษาบาลี ใช่ไหมการสวดมนต์ไหว้พระหน้าเสาธง ที่โรงเรียนในประเทศไทยนี้ก่อนเข้าห้องเรียนก็สวดมนต์เป็นภาษาบาลี แม้แต่พระไปถวายสังฆทานที่วัดพระสงฆ์ท่านให้พรนั่นก็คือภาษาบาลีประเด็นมันคือว่าเราไม่ค่อย clarify หรือให้ความรู้แก่เขาว่าภาษาบาลีมีประโยชน์แบบนี้และก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างนี้เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธหรือผู้ที่สนใจควรจะหันมาศึกษาบาลีกันอย่างแพร่หลายอย่างนี้เป็นต้น